ครับสวัสดีครับผมกิตติชัย ปฏิภาณประเสริฐนะครับ เจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ผมขอเสนอคลิปนะครับ ซึ่งมีคุณลูกค้าถามมาเยอะว่า ได้เครื่องราชนะครับโดยเฉพาะเครื่องราชสีพรนะครับสาย สายหนึ่งปมนะครับปัทมาภรณ์มกุฎไทยนะครับจะติดอย่างอย่างไรนะครับท่านตามมานิดหนึ่งครับ ถ้าเป็นชุดไทยนะครับอ่ะดูก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะครับถ้าเป็นชุดไทยนะครับจะได้สายสะพายคือเส้นนี้ นี่คือดวงตราแล้วก็ ดารานะครับเส้นนี้นะครับคือสายหนึ่งปม แต่ตรงนี้นะครับต้องเป็นติด ตอชอนะครับส่วนอันนี้เป็นเหรียญจักรพรรดิมาลาคือเหรียญยี่สิบห้าปีจะติดลักษณะนี้ เป็นชุดคอตั้งนะครับ ที่ร้านมีชุดอะไรมั่งอ่ะท่านลองดูนะครับนี่ฮะที่ร้านมีบริการนะฮะเตรียมสำหรับคุณลูกค้ามาถ่ายรูปเนี่ยเตรียมไว้นะครับก็มีชุดไทยเยอะนะครับพอสมควรเยอะนะครับ หลากหลายทีนี้ <coughs> ถ้าเป็นชุดนะครับ ชุดพิธีการเต็มยศ นะครับ จะแต่งตัวแบบนี้นะครับ ก็มี สายปมสายแรก แล้วก็ อันนี้คือสายแรกส่วนอันนี้ตชนะครับ ต้องแปลงแล้วนะครับหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องเป็นแบบนี้จากโบนะครับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ถ้าชุดปกติขาวบ่าผมยกตัวอย่างเป็นข้าราชการนะครับ พลเรือนที่ร้านนะครับจะมีทุกกระทรวงท่านดูความแตกต่างก่อนก่อนนะครับถ้าเป็นชุดไทยที่ได้มาต้องแบบนี้นะครับส่วน ชุดปกติขาวเต็มยศต้องแปลงเป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับแล้วก็ท่านดูนะครับที่ร้านคมสันนะครับ มีเครื่องหมายทุกกระทรวงพร้อมนะครับ ข้าราชการพลเรือนมีทุกกระทรวงขอย้ำว่ามีทุกกระทรวงมีแพรแถบสีมีทุกอย่างพร้อมนะครับมีเครื่องราชนะครับนี่ เครื่องราชเยอะแยะนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งของที่ร้านนะครับยังมีอีกเยอะนะครับที่ร้านคมสันนะครับเปิดทุกวันนะครับไม่เฉพาะมีแค่นี้อย่างเดียวท่านดูตรงนี้ รองเท้ามีเยอะนะครับอันนี้ผมหยิบมาไม่กี่คู่นะครับมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเนคไทนี่ฮะเนคไทก็เยอะแยะกางเกงก็มีนะครับกางเกงนะครับกระโปรงสีดำก็มีกระโปรงสีขาวก็มีกางเกงสีขาวก็มีกางเกงสีดำก็มีมีทุกอย่างแล้วเสื้อผ้าท่านดูตรงนี้ เสื้อผ้านะครับมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยชุดเพราะผมมีร้านเช่าชุดอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีเครื่องหมายต่างๆ ของทุกกระทรวงนะครับโดยเฉพาะนะครับ พวกนี้นะครับ ที่เป็น เกี่ยวกับ เข็มอบรมก็มีบางส่วนแต่ท่านต้องเตรียมมานะครับ โดยเฉพาะข้าราชการที่เป็นทหารตำรวจต้องมีป้ายชื่อนะครับต้องมีป้ายชื่อเตรียมมาด้วยนะครับแล้วก็เข็มอบรมต่างๆนะครับหรือโรงเรียนในร้อยนะครับหรือเสือคาบดาบพวกนี้ต้องเตรียมมาทั้งหมดนะครับแต่ที่ร้านผมว่าถ้าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ มีพร้อมนะครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านมาแต่ตัวได้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับร้านคมสันนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีนะครับหกร้อยเมตรนะครับอยู่ปากซอยประชาราษฎร์ยี่สิบสองท่านพิมพ์เข้ามาใน Google Map ว่าคมสันสตูดิโอภาษาไทยนะครับคมสันสตูดิโอนะครับมาได้ทุกวันเปิด แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะครับ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มมาใช้บริการได้นะครับที่ร้านผมนะครับมีความเชี่ยวชาญนะครับมีความชำนาญมีองค์ความรู้สามารถแนะนำติดประดับเครื่องหมายนะครับพร้อมแนะนำสิ่งต่างๆให้ทุกท่านที่มาถ่ายรูปได้มั่นใจได้ว่าร้านคมสันเป็นห้องภาพระดับ ห้า ดาวเป็นห้องภาพเฉพาะทางมาใช้บริการได้ครับโดยเฉพาะเรื่องสายสะพายนะครับสวัสดีครับเก็บจบ <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วครับ